สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวครีมร้านของเรานะคะ ครีมไข่มุกของแท้ มันดูเนื้อกันว่าเนื้อครีมจะเป็นยังไง อ่าเฮามาเบิ่งเนื้อครีมนำกันเลยเนาะ ครีมร้านเราเนาะของแท้แน่นอน ใช้แล้วเห็นผลนะคะ ใครที่เป็นสิวฝ้าหรือกระนะคะ แนะนำใช้ขมิ้นไพลแล้วก็ผสมบัวหิมะไปเลย ไปด้วยกันได้นะคะทาผสมกันได้นะคะ เนื้อครีมของร้านเราก็จะประมาณนี้ เนื้อเนียนละเอียดนะคะ ทาเข้าไปแล้วก็จะซึมอย่างใบหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ เนื้อเนียนละเอียด มีกลิ่นหอมนิดๆนะคะ เนื้อจะออกขาวอมเหลือง ของแท้แน่นอนค่ะ ใช้แล้วเห็นผล ในระยะยาวนะคะ ต้องใช้ไปเรื่อยๆ เนื้อครีมทางร้านเราก็จะประมาณนี้ ใครที่สนใจนะคะ อยากเป็นตัวแทนหรือว่าลูกค้าที่ใช้อยู่แล้วนะคะ สนใจติดต่อทางตัวแทนเราได้หรือว่า จะซื้อไปขายต่อหรือว่าใช้เองนะคะ แนะนำเลยค่ะ รุ่นนี้ ครีมไข่มุกบัวหิมะ แล้วก็ขมิ้นไพลนะคะ ตอบโจทย์ทุกท่านที่เป็นสิวเป็น